สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้มาถึงเล่มที่ 12 บทที่ 4 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกเซี่ยวเหยียน กำลังเผชิญหน้ากับศิษย์สำนักในตอนนี้
赤风中的光点燃了梦魇，
ก็กำลังเผชิญในจุดถึงไคลแม็กซ์แล้วนะครับ
一路赤焰为谁沿着一步
จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ
散灭。
บทที่ 4 พลิกสถานการณ์ สาวน้อยชุดเขียวที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าอูเห่ากระทันหันพันทำให้ศิษย์ใหม่ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นชัยโยโห่ร้องด้วยความดีใจแทบคั่งสวินเอ๋อโค่นคู่ต่อสู้ลงได้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนำซ้ำยังส่งข้อความช่วยเหลือถึงอูเห่าอย่างทันท่วงที นี่เป็นการเพิ่มโอกาสคว้าชัยให้กับฝั่งเซี่ยวเหยียนอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่เป็นไรกระมัง สายตาจ้องเขม็งสมาชิกกลุ่มปีศาจดำที่สีหน้าเยเกคนนั้นสวินเอ๋อเอ่ยถามอูเห่า พอไหวอยู่ อูเห่าส่วนเซเล็กน้อยกัดฟันกล่าวด้วยน้ำเสียง สีหน้าซีดเผือก ข้าจัดการเขาเองท่านไปพักก่อนสวินเอ๋อมีหรือจะสังเกตไม่ออกว่าอูเห่ากำลังแข็งใจยืนหยัดนางเอ่ยเบาๆประโยคหนึ่งแสงสีอำพันกลางฝ่ามือทวีความเจิดจ้าบาดตา ไม่เป็นไร เขาเจ็บหนักจากหนึ่งฝ่ามือของข้าเช่นกัน เจ้ากับข้าร่วมแรงเร่งสยบเขาให้เร็วที่สุดไม่เช่นนั้นหูเจียกับพวกศิษย์ใหม่คนอื่นๆทางนั้นยังคงได้ยันได้อีกไม่นาน อูเห่าสูดหายใจลึกสีหน้าขาวซีดพันแดงซ่านทันทีที่จบคำเขาไม่อนุญาตให้สวินเอ๋อปิดปาก เขาขับเคลื่อนปานยุทธที่เหลืออยู่ไม่มากในกายโถมปาดเข้าใส่สมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นอย่างดุดัน นี่ เห็นอูเห่าถึงกับยังกล้านำทัพบุกโจมตีสวินเอ๋อรีบตะโกนคำหนึ่งร่างขยับวูบเพียงหายใจเข้าออกหนึ่งรอบก็ล้ำหน้าอูเห่าแล้ว แสงสีอำพันสาดพุ่งจากสองมือตามด้วยแส้พลังงานสีทองที่ยาวเหยียดเส้นหนึ่งฟาดออกไปในบัดดล ดามแส้พอตวัดเสียงเพี้ยพ้ากังวานกองลานพนา เหนือแส้พลังงานสีทองขายยังปกคลุมไว้ด้วยเปลวเพลิงสีทองระยิบระยับแส้ยาวหวดกระหน่ำระดับความเร็วดุจสายฟ้าสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นรู้สึกเบื้องหน้าสว่างวาบ พลังลมร้อนจัดโหมซัดลงมาจากเบื้องบนยามนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนร่างพันล้มกิ้งไปด้านหลังหนึ่งตลบอย่างทุลักทุเล แส้ยาวสีทองแฝงพลังลมร้อนฉาฟาดใส่พระสุธาจากเบื้องหน้าไม่ไกลฉับพลัน ผืนดินที่เดิมที่ชุ่มชื้นอยู่บ้างพลันแห้งผากด้วยความเร็วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ตามด้วยรอยแตกที่ถูกความร้อนแผดเผาไหม้จนแข็งเป็นหินยาวครึ่งเมตรปรากฏขึ้นเหนือแผ่นดิน เหลือบมองแวบหนึ่งสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นมุมปากกระตุกกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอทว่าไม่ทันรอเขาลุกขึ้นยืนเงาโลหิตสายหนึ่งโฉบวูบจากอีกฟากเท้าหนึ่งถีบใส่ยอดอกสุดเหนียวโดยไม่ทันตั้งตัว เอื้อ โดนถีบหนึ่งเท้าสมาชิกกลุ่มปีศาจดำท่านนี้สีหน้าแดงวาบกล้ำกลืนเลือดสดคำหนึ่งในคอหอยเอาไว้เสียงครางต่ำลอดผ่านลำคอในดวงตาสาดประกายดุร้ายสูดหายใจเกร็งลมปราณหน้าท้องยุบเข้าแล้วพ่นพรวดออกไป คอยหลังการพ่นลมหายใจเฮือกหนึ่งปราณยุทธที่รวมตัวอยู่บนล่างก็แผ่พุ่งจากทรวงอกออกไปราวกับคลื่นพลังงาน สุดท้ายกระแทกใส่ฝ่าเท้าอูเห่าฉับพลัน อูเห่าซึ่งอยู่ในสภาวะม้าตีนปลายกระอักเลือดคำหนึ่งภายใต้การจู่โจมของปราณยุทธระลอกนี้ร่างปลิวกลับหลังหลายเมตร อ่อนก่อนอ่อนละทวยกลางกองใบไม้แห้ง เปี้ยง จู่โจมทำร้ายอูเห่าสำเร็จสมาชิกกลุ่มปีศาจดำท่านนี้กำลังจะลินโลดเงาร่างอรชรสีเขียววูบผ่านเบื้องหน้าดุจภูตพรายดวงตางามที่สุดหยาบนี้ฉายด้วยความโหดเหี้ยมสีหน้าอำพันเหนือมือขวาเปล่งประกายจัดจ้าขณะอยู่ห่างจากสมาชิกกลุ่มปีศาจดำผู้นั้นครึ่งฟุตเงาหัตถ์สีทองสายหนึ่งพุ่งปราดจากอุ้งมือตบฟาดเหนือทรวงอกเขาเต็มแรง พรวด ต้อนรับลูกตบของสวินเอ๋อถนัดถนีสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นหมดปัญญายืนหยัดในที่สุดเลือดสดไหลลิ่นจากมุมปากสองเท้าถลายหน้าดินร่างถลาถอยไม่หยุดสุดท้ายอัดกระแทกกับต้นไม้ยักษ์ใหญ่ต้นหนึ่ง อย่างจังแรงอัดจากแผ่นหลังถึงกับสะเทือนลำต้นเป็นรอยแตกหลายแนว วงต่อสู้ด้านนี้นับตั้งแต่การจู่โจมกระทันหันของอูเห่าจนถึงความพ่ายแพ้ของสมาชิกกลุ่มปีศาจดำเหมือนจะเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง1 นาที ศิษย์ใหม่หลายคนเพียงเห็นอูเห่าบุกโจมตีจากนั้นถูกฝ่ายตรงข้ามซัดปลิวจนล่างปลิวสุดท้ายก็คือหนึ่งฝ่ามือสุดห่ามของสวินเอ๋อ ไม่ว่าพวกเขาจะเห็นเหตุการณ์ในช่วง1 นาทีนั้นชัดเจนหรือไม่แต่ความปราชัยของสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นกลับจริงแท้แน่นอนโดยเหตุนี้หลังมั่นใจว่าสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนนั้นปราศจากพลังต่อสู้สิ้นเชิงเสียงโห่ร้องยินดีพลันดังกระหึ่มเหนือลาน ศิษย์ใหม่ที่ไร้กำลังร่วมรบต่างหน้าแดงด้วยความตื่นเต้นคอยหลังความพ่ายแพ้ติดต่อกันของสมาชิกกลุ่มปีศาจดำสองคนนั้นโอกาสคว้าชัยของพวกเซี่ยวเหยียนยิ่งทบทวี บัดนี้ข้าศึก5 คนแตกพ่ายไป2หันกลับมามองฝั่งเซี่ยวเหยียนกลับมีแค่อูเห่าคนเดียวที่เสียพลังต่อสู้ชั่วคราว พินิจจากจุดนี้โดยพลังต่อสู้อันเด่นล้ำของสวินเอ๋อสถานการณ์ย่ำแย่สุดขีดของพวกเซี่ยวเหยียนยามนี้พลิกกลับมาก้ำกึ่งกับกลุ่มปีศาจดำแล้ว นี่ทำให้ศิษย์ใหม่เหล่านั้นมองเห็นความหวังแห่งชัยชนะ ใต้ต้นไม้อีกฟากหนึ่งของลานโล่งซูเซียวเหลียงไปและเซี่ยวเหยียนนั่งพิงต้นไม้และซิวเยี่ยน นั่งพิงต้นไม้มองดูการต่อสู้ที่ลุ้นระทึกปรวนเปร โดยเฉพาะเมื่อเห็นสวินเอ๋อถึงกับสยบสมาชิกกลุ่มปีศาจดำสองคนที่พลังฝีมือสูสีกับพวกเขาตาขาต่างตกตะลึงตาค้าง จนบัดนี้พวกเขาค่อยมุ่งสายตาเข่งขรึมไปยังสาวน้อยที่งามเฉิดฉายจนผู้คนไม่อาจละสายตานางนี้ กลุ่มของเซี่ยวเหยียนแข็งแกร่งจริงๆ ถ้าก่อนหน้านี้สาวน้อยสองคนที่ชื่อสวินเอ๋อกับหูเจียนั่นเป็นคนโจมตีพวกเราคิดว่าเราคงยิ่งแพ้เร็วขึ้น สูเซียวหัวเราะขืนคำหนึ่งกล่าวเสียงสะท้อนใจ ด้านข้างหลิงไปและซิวเยี่ยนพยักหน้ายิ้มขืนเช่นกันสาวน้อยที่แลดูเปราะบางสองนางถึงกับมีพลังฝีมือแกร่กล้าปานนี้ ถ้าเจ้าไปซานนั่นไม่หนีทัพไปก่อนการต่อสู้ของพวกเขากับกลุ่มปีศาจดำใครแพ้ใครชนะเกรงว่ายังตอบไม่ได้จริงๆซิวเยี่ยนกำหมัดแน่นขณะเอ่ยเสียงขึมยามเอ่ยถึงชื่อไปซานแววเหยียดหยามเผยชัดบนใบหน้านิสัยของเขาเหมือนกับปานยุทธของเขาฝึกปรือล้วนจัดอยู่ในจำพวกเถงตรงไปตรงมาดังนั้นเขาจึงแสดงอาการรังเกียจไปซานโดยที่ไม่ปิดบัง สถานการณ์เสียเปรียบเพราะการจากไปของไปซานบัดนี้สาวน้อยที่ชื่อสวินเอ๋อคนนั้นได้กอบกู้เกือบคืนมาแล้วขอเพียงนางสามารถร่วมมือกับศิษย์ใหม่ที่เหลืออยู่ไม่กี่คนสยบสมาชิกกลุ่มปีศาจดำอีกคนหนึ่งเช่นนั้นพวกเขาก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายมีเปรียบทันที สูเซียวกล่าวเนิบๆเขาหยุดเล็กน้อยเมื่อกวาดมองไปทางเซี่ยวเหยียนที่กำลังขบเคี้ยวกับซาเทียอย่างดุเดือดโดยไม่มีท่าทีปราชัยแววตาอัศจรรย์ใจวาบขึ้นในดวงตา แน่นอนนี่หมายถึงเซี่ยวเหยียนต้องจัดการซาเถียให้อยู่หมัดก่อน ที่นางจะโค่นสมาชิกกลุ่มปีศาจดำที่เหลือไม่เช่นนั้น เหลิงไปและเซียวเยี่ยนผงกศีรษะเห็นด้วยแนวโน้มสถานการณ์ในสนามคล้ายเริ่มเบี่ยงเบนมาทางพวกศิษย์ใหม่แต่เมื่อใดถ้าทางเซียวเหยียนเกิดมีปัญหาเช่นนั้นสถานการณ์ที่กว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้ก็จะพลิกโฉมอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นแม้ตอนนี้สวินเอ๋อดูเหมือนจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในสนามแต่ความจริงทางด้านเซี่ยวเหยียนต่างหากที่มีบทบาทสำคัญสูงสุด เซี่ยวเหยียนแพ้ศิษย์ใหม่ความหวังพิพังแต่ถ้าเซี่ยวเหยียนสามารถถ่วงเวลาซาเถียเอาไว้จนกระทั่งสวินเอ๋อจัดการกลุ่มปีศาจดำที่เหลือสำเร็จคานั้น พวกเซี่ยวเหยียนก็เป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์ในการแข่งขันล่าพลังไฟในรอบหลายปีที่ผ่านมา เห็นฝ่ายตนล่วงไปสองสีหน้าซาเถียเริ่มขุ่นขณะลงมือจึงโหมความดุดันกับปั้นแหวกอากาศดังวื้อๆก่อนเกิดเสียงพลังงานปะทุต่ำๆแม้การจู่โจมของซาเถียทวีความเหี้ยมหาญแต่เซี่ยวเหยียนกลับเม้มปากแน่นภายใต้เงาหมัดเป็นชุดร่างประหนึ่งนาวาร่องคลื่นไม่ว่าพายุโหมกระหน่ำปานใดกลับมิทำให้ ท่าสภาพแวดล้อมอันซุ่มเสี่ยงและหวาดเสียว เซี่ยวเหยียนยามนี้สำแดงพลังฝีมือถึงขีดสูงสุดเขาตระหนักดีภารกิจของตนในตอนนี้หาไม่ใช่จู่โจมกำลาบซาเถียแต่คือการประวิงเวลาอีกฝ่าย การสับประยุทธ์กลางสนามที่ทวีความร้อนแรงขึ้นทุกขณะสะกดสายตาผู้คนมิให้วอกแวก ด้วยเกรงว่าชั่ววูบที่เผลอเลออาจตกหล่นตอนสำคัญซึ่งเป็นตัวชี้วัดสถานการณ์รบก็เป็นได้ มองดูเงาคนผาดโผนวูบวาบทุกคนล้วนเหงื่อตกในใจการต่อสู้ฉากนี้ออกละลุ้นระทึกเกินไปแล้ว กาลเวลาดุจธาราไหลรินเงียบงันราว5 นาทีหลังสวินเอ๋อจับมือกับอูเห่าโค่นสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนหนึ่ง วงต่อสู้สู้ยังเหลือศิษย์ใหม่3คนทางด้านนั้นสมาชิกกลุ่มปีศาจดำกัดฟันต้านศึกคนนั้นก็ถูกสวินเอ๋อจับจุดอ่อนได้ภายใต้การบุกโจมตีศิษย์ใหม่คนหนึ่งในที่สุด ด้วยเหตุนี้ในห้วงแสงสีทองพวยพุ่งเพียงได้ยินเสียงครางต่ำๆเสียงหนึ่งเงาดำลอยละลิ้วเป็นเส้นโค้งกลางอากาศตกกระแทกพื้นดินอย่างหนักหน่วงเลือดกระอักพ่นจากปากสาดย้อมใบไม้แห้งสีแดงฉาน ไป หนึ่งฝ่ามือจู่โจมคู่ต่อสู้แตกพ่ายอีกครั้ง เหนือหน้าผากนวลเนียนของสวินเอ๋อเริ่มมีเหงื่อผุดซึมแล้วพี่ได้หยุดพักแม้แต่น้อยหนึ่งเสียงตวาดสั่งศิษย์ใหม่ที่เหลือเพียง3คนจากนั้นควบตะบึงไปวงต่อสู้ของหูเจีย เวลา5 นาทีผ่านไปอีกครั้งท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของศิษย์ใหม่โดยรอบ ตัดซาเทียออกไปสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนสุดท้ายสูกทวินเอ๋อหูเจียและศิษย์ใหม่3คนประสานกำลังลุมกระหน่ำจนหมดพลังต่อสู้สิ้นเชิง ขณะนี้สถานการณ์กลางสนามชัยชนะแทบจะเบี่ยงเบนมาทางฝั่งเซี่ยวเหยียนแล้ว เหนือลานพนาอันเละเทะหูเจียและศิษย์ใหม่3คนมองดูสมาชิกกลุ่มปีศาจดำคนสุดท้ายแพ้ราบคาบอดจะถอนใจโล่งอกยาวๆไม่ได้ตามด้วยแข้งขาอ่อนยวบกระแทกนั่งลงกับพื้นเสียงหายใจหอบหนักดังขึ้นไม่หยุด โดยรอบของลานโล่งพวกศิษย์ใหม่ที่เคร่งเขม็งเหล่านั้นระงับความตื่นเต้นแทบคลั่งไม่อยู่ต่างโดดลุกขึ้นแหกปากตะโกนโดยไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บบนล่าง ชั่วขณะนั้นเสียงครวญคำรามโหยหวนนานาชนิดก้องสะท้อนเวหาสวินเอ๋ยกมือเรียวงามปาดเหงื่อบนหน้าผากแสงสีอำพันที่เปล่งประกายบนเรืองร่างเริ่มอ่อนจางลงเล็กน้อยการยื่นมือช่วยคนทั้ง3รอบนี้สร้างความเหนื่อยเพลียต่อนางพอสมควรหากไม่ใช่เพราะเคล็ดวิชาที่ฝึกปรือไม่ต่ำทรามเกรงว่านางคงไม่มีสภาพไม่ต่างจากอูเห่าพลังต่อสู้ลดหัวเพราะเผาปานยุดเกินขนาด มือหนึ่งยันต้นไม้สวินเอ๋อฉวยจังหวะหยุดพักหายใจกวาดตาไปยังวงต่อสู้ของเซี่ยวเหยียนพบว่าเซี่ยวเหยียนหาไม่ได้ส่อแววปาชัยแม้จะหวุดหวิดเพียงพล้ำหลายครั้งหลายคราก็ตาม นางทอดถอนอย่างเบาใจบนนวลแก้ม อยากยกเป็นรอยยิ้มทำให้พวกซูเซียวหลงไหล การต่อสู้ฉากนี้ฝั่งเซี่ยวเหยียนเริ่มของความเป็นต่อแล้ว เคลื่อนสายตาจากรอยยิ้มชวนเคลิ้มของสวินเอ๋อซูเซียวถอดใจเฮือกหนึ่งความรู้สึกบนหน้าเต็มไปด้วยสีสันการแข่งขันล่าพลังไฟที่ไม่เคยปรากฏเหตุวุ่นวายใหญ่โตอันใดมาก่อน ไม่คิดว่าพอมีคนกลุ่มนี้เข้าร่วมจะปรากฏความพลิกผันถึงขั้นทำให้ผู้คนตะลึงตาค้างเช่นนี้นี่ทำให้สูเซียวหมดวาจาจริงๆตอนแรกเขาคิดว่าจะได้พลังไฟเล็กน้อยจากพวกศิษย์ใหม่เพื่อสามารถเข้าฝึกวิชาในหออัคคีฟ้าหลอมปานได้ ผลสุดท้ายไม่เพียงไม่ได้พลังไฟตัวเองยังขาดทุนย่อยยับนี่เรียกว่าสูญทั้งเมียเสียทั้งทหารโดยแท้ เหลิงไปและซิวเหยียนสบตากันแวบหนึ่งต่างหัวเราะคืนเห็นพ้องต้องกันประสบชะตากรรมเช่นนี้นับว่าดวงตกสุดขีดจริงๆเจ้าเด็กพวกนี้ ต่อไปเข้าสู่สำนักในขอเพียงตั้งใจฝึกปืนในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานสักระยะหนึ่งคิดว่าต้องเบียดเข้าทำเนียบคนแก่งได้แน่ ซูเซี่ยวขยับตัวไปมาให้ตัวเองพิงต้นไม้สบายขึ้นเบนสายตามองไปทางเซี่ยวเหยียนที่กำลังห้ำหั่นกับซาเทียอย่างดุเดือดในคำพูดเจือนแว่วอัศจรรย์ใจอย่างยากจะอำพราง แม้เขาประเมินเซี่ยวเหยียนไว้สูงมากกลับยังคงไม่คาดฝันเซี่ยวเหยียนถึงกับสามารถอาศัยพละกำลังส่วนตนต้านทานซาเถียได้ยาวนานปานนี้พึงทราบว่าซาเถียเป็นมือเก่าที่ขึ้นสนามประลองยุทธของสำนักในเป็นประจำประสบการณ์ต่อสู้ของเขาเรียกว่าจัดจ้านร้อนแรงโดยปกติผู้เก่งกล้าระดับยอดยุทธที่ประสบการณ์ค่อนข้างต่ำไม่มีทางล้มเขาได้ นี่แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ต่อสู้ของซาเถียโชคโชนเพียงใด ทว่าคนที่ไม่เพียงพลังฝีมือสูงกว่าเซี่ยวเหยียนหลายดาวซ้ำยังจัดเจนศึกผู้นี้จนแล้วจนรอดก็ยังสยบเซี่ยวเหยียนไม่ได้การสับประยุทธ์ฉากนี้ทำให้พวกซูเซียวรู้สึกนับถือความทรหดของเซี่ยวเหยียนจริงๆพวกเขาทราบไม่ว่าหากมิใช่เพราะเปลวเพลิงสีเขียวในมือเซี่ยวเหยียนสร้างความทุกข์ทรมานแก่ซาเถียเกรงว่าลำพังฝีมือเฉพาะตัวเซี่ยวเหยียนคงยากจะต้านทานซาเถียโดยไม่มีท่าทีปาชัยจนถึงบัดนี้ได้ ได้ยินคำพูดของซูเซียวหลิงไปและซิวเยี่ยนผงกศีรษะเงียบงันจนถึงขณะนี้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เซี่ยวเหยียนสำแดงให้เห็นล้วนเหนือความคาดหมายของพวกเขา อายุเพียงเท่านี้ก็บรรลุถึงระดับมหาคุรุยุทธ์6ดาวแล้วพรสวรรค์ฝึกยุทธเช่นนี้ชวนให้คนสะเทือนขวัญจริงๆหากกล่าวว่าวันหน้าสามารถเข้าสู่ทำเนียบคนแก่งของสำนักในพวกเขาสองคนกลับไม่คลานแคลงเลยสักนิด สวินเอ๋อและพวกหูเจียลุกขึ้นยืนอีกครั้งหลังพักหายใจได้3 นาทีต่างสบตากันแวบหนึ่งผงกศีรษะเล็กน้อยปานยุทธสีทองและสีเขียวสดพวยพุ่งจากในกายสุดท้ายถลันล่างลงเข้าปิดล้อมวงต่อสู้ของเซี่ยวเหยียนและซาเทียปานยุทธบนฝ่ามือวูบวาบตระเตรียมจู่โจมซาเทียทันทีเมื่อสบช่อง ศิษย์ใหม่อีก3 คน กลับเพราะบมปราณยุทธเหือดแห้ง ได้แต่ทำตาปริบๆมองดูสวินเอ๋อและสองคนลุกขึ้นต่อสู้พวกเขายามนี้ไม่เหลือเรี่ยวแรงเข้าไปเสริมทัพอีกแล้วและสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยพลังฝีมือของเขาย่อมมิพึงสอดมือ เคร่ง หมัดที่ห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงสีเขียวปะทะกำปั้นที่หุ้มด้วยเกราะปานยุทธสีทองของซาเถียก่อเกิดเสียงกังวานก้อง รับรู้ถึงพลังแก่งที่ถ่ายทอดมาจากจุดปะทะหัวไหล่เซี่ยวเหยียนสั่นละลิกกล้ามเนื้อไหวกระเพื่อมราวกับคลื่นน้ำเขาสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง ในลูกตาดำจัดเปลวเพลิงสีเขียวลุกวาบเสียงตวาดต่ำๆดังลอดจากคอเซี่ยวเหยียน และผลึกยุทธกลางปานจักระในกายสั่นกระตุกเร็วรี่เปลวเพลิงสีเขียวเป็นกลุ่มๆพรั่งพรูออกจิตบรรจุสุดท้ายไหลเลียบเส้นลมปานทะลวงสู่ต้นแขนเซี่ยวเหยียน ถอยหลังเสียงตวาดเพียงเห็นเปลวเพลิงสีเขียวบนท่อนแขนขยายขนาดพรวดพราดสุดท้ายกลายเป็นเพลิงขุมมหึมาแร่นปาดไปยังจุดปะทะของกำปั้นพริบตาเดียวก็ลุกไหม้บนเกราะปานยุทธของซาเทีย ฉับพลันเสียงซี่ๆอันแสบหูแพร่ออกจากเกาะปานยุทธของซาเถียไม่ขาดสาย หลังการปะทุของเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มนี้ใบหน้าเซี่ยวเหยียนกลับพลันหม่นคล้ำเล็กน้อยการโยกย้ายไฟวิเศษในปริมาณสูงมาโจมตีคู่ต่อสู้ไม่เพียงสิ้นเปลืองปราณยุทธอักโขนำซ้ำในด้านพลังจิตวิญญาณยังเป็นการแบกรับภาระอย่างใหญ่หลวงชนิดหนึ่ง จู่ๆเปลวเพลิงสีเขียวเกาะติดร่างทำให้ซาเทียที่ใบหน้าปกคลุมด้วยเกราะปราณยุทธถึงกับหน้าเปลี่ยนสีความร้อนสูงแทรกซึมผ่านเกราะเขาไม่หยุดยั้งถึงขั้นลวกผิวหนังของเขาแดงเป็นปื้น น่าตายนักนี่มันไฟอะไรกันเนี่ย สบถในใจซาเทียยามนี้ดังไฟสุมทรวงการต่อสู้เมื่อคู่ทุกครั้งที่กำปั้นเขากำลังจะถึงตัวเซี่ยวเหยียนเปลวเพลิงสีเขียวนั่นต้องพุ่งปราดออกมาคุกคามจนเขาไม่อาจหดมือ ไม่อาจไม่หดมือด้วยเหตุนี้แม้การปะทะดำเนินอยู่10 นาทีเขายังคงปราศจากดอกผลตรงข้ามกับถูกเซี่ยวเหยียนเหนี่ยวรั้งจนไม่อาจขยับตัวเมื่อคู่อุตสาห์สบโอกาสปล่อยหมัดกับถูกเปลวเพลิงบัดซบนั่นไหม้ลามขึ้นมาการต่อสู้ที่ไม่ได้ดังใจเช่นนี้เขาไหนเลยจะไม่โมโห แม้ในใจเกรี้ยวกราดร่างของซาเทียกับล่าถอยเร่งร้อนทุกสิ่งที่เขากระทบโดนล้วนถูกเปลวเพลิงสีเขียวแผดเผาเป็นเถ้าธุลีในพริบตา ซาเทียในเวลานี้ราวกับเปลี่ยนเป็นมนุษย์เพลิงสีเขียวฉับพลันถลันหลบวุ่นวายท่ามกลางสายตาฝูงชน ชุดเกราะที่แข็งแรงเหมือนกระดองเต่าบนร่างซาเทียเริ่มหลอมละลายภายใต้การแผดเผาของเปลวเพลิงสีเขียวและขณะที่เกราะปานยุทธเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเลือนเปลวเพลิงสีเขียวที่ออกห่างจากการควบคุมเซี่ยวเหยียนในที่สุดหนึ่งเสียงดังฟุบ วูบดับฉับพลัน เปลวเพลิงสีเขียวมอดดับทำให้ซาเทียที่เหงื่อแตกพลั่กถอนใจโล่งอกถ้าเปลวเพลิงนี้ยังลุกไหม้ต่อเมื่อใดที่เกราะแตกโดยกายเนื้อของเขาจะสามารถต้านทานได้นานเท่าใดเขาไม่กล้าพูด ซาเทียกัดฟันเงยหน้ามองไปที่เซี่ยวเหยียนเห็นอีกฝ่ายสีหน้าหม่นมัวอดแค่นหัวเราะไม่ได้ทว่าเสียงหัวเราะพึ่งถึงริมปากหน้าพลันนิ่งค้าง เพียงเห็นเซี่ยวเหยียนที่มีสีหน้ามัวหม่นโบกมือวูบขวดหยกใบหนึ่งปรากฏในมือเขาเทโอสถกลมดิกออกมา3 เม็ดอย่างรวดเร็วจากนั้นกลืนลงท้อง ฉับพลันโอสถออกฤทธิ์ทันใดความหม่นมัวในใบหน้าของเซี่ยวเหยียนแม้ลดลงไม่มากแต่ดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับก่อนหน้า เซี่ยวเหยียนเงยหน้าส่งยิ้มให้ซาเทียสองมือเขย่าเบาๆเปลวเพลิงสีเขียวที่บันดาลให้ซาเทียสีหน้าแข็งทื่อลุกโพลงขึ้นอีกรอบ เพียงครั้งนี้ไม่ล้ำลึกเข้มข้นเหมือนตอนแรกกระนั้นก็ตามยังคงให้ทำให้ซาเทียสะท้านขวัญไม่คลาย มารดามันเถอะ ต่อให้หมอนี่เป็นนักปรุงโอสถ ก็ไม่ต้องกินถึงขนาดนี้กระมังโอสถไม่ต้องใช้เงินซื้อหรือไรเนี่ย สีหน้าดำทะมึนในใจซาเทียกับคับแค้นรันทดสุดเปรียบ หยิบยืนเปลวเพลิงสีเขียวพิสดารมาต่อกรผู้อื่นที่ไร้ยางอายมากแล้วแต่หมอนี่ยังกินโอสถราวกับกินเม็ดถั่วฟื้นฟูปานยุทธศึกนี้ยังมีอันใดให้รบอีก <laughs> เห็นซาเถียสีหน้าแปรเปลี่ยนเซี่ยวเหยียนแค่นหัวเราะสองคำชำเลืองสวินเอ๋อและกับหูเจียด้านข้างพริบตาถัดมาเชิดคางขึ้นวูบฉับพลันสามคนพุ่งปราดพร้อมกันชักนำจู่โจมอันทรงพลังดาหน้าเข้าหาซาเถีย ยามนี้เกาะปานยุทธของซาเถียที่แข็งเหมือนกระดองเต่าที่ถูกเพลิงบัวแก่นพิภพของเซี่ยวเหยียนแผดเผาเกือบหมดแล้ว ไม่ลงมือตอนนี้ยังรอถึงเมื่อใด ช้าก่อน เปลวเพลิงสีเขียวขยายใหญ่ในลูกตาด้วยความเร็วสูงกระวัดถึงความแสบร้อนตอนถูกไฟลวกซาเทียหนังหน้ากระตุกสายตากวาดมองพวกสี่คนที่แพ้ราบคาบส่ายหน้าอย่างอับจนสูดหายใจลึกอีกเฮือกตวาดเสียงดันสนั่นดุจฟ้าผ่ากลางลานทำเอาทุกคนในนั้นตกใจสะดุ้งโหยง สภาวะโจมตีอันดุดันมาสามสาย ขณะอยู่ห่างจากซาเทียเพียงครึ่งเมตรพลันหยุดชะงัก สามคนพอไขว้เท้าก็ถอยวูบลงอย่างปราดเปรียวเซี่ยวเหยียนเลิกคิ้วยิ้มถามอย่างไรเหรอ พวกเราแพ้แล้วซาเทียถอนใจกล่าวเสียงสะทกสะท้อนสถานการณ์ในตอนนี้เขากลับไม่คิดว่าฝ่ายตนยังมีอันใดต่อต้านแน่นอนหากปราศจากเปลวเพลิงสีเขียวในมือเซี่ยวเหยียนที่คอยคุกคามทุกคนทุกหนทุกแห่งเขากลับพอจะคุดสู้แบบ1 ต่อ 3ได้แต่เสียดาย เสียงทอดถอนอ่อนใจของซาเทียสะท้อนวนเวียนอยู่ลานพนาและภายใต้ซุ้มเสียงนี้ทุกคนล้วนตกสู่ความวังเวงเจ้าหมอนี่จู่ๆประกาศยอมแพ้ออกจะน่าตระหนกเกินไปจริงๆ พินิจจากสถานภาพก่อนหน้าเซี่ยวเหยียนแทบถูกกับเขาลุกหนักฝ่ายเดียวตอนแรกทุกคนยังเข้าใจว่าการต่อสู้ฉากนี้จะทวีความดุเดือดเลือดพล่านแต่ปรากฏว่า บรรยากาศเงียบกริบอยู่ดำรงอยู่พักใหญ่ศิษย์ใหม่บางส่วนค่อยคืนสติในที่สุดฉับพลันเสียงตะโกนโห่ร้องปานฟ้าถล่มสั่นสะเทือนหมู่ไม้ ไหวดังสู้สู้ อ้าวละครับเป็นอันจบในบทที่4นะครับ ก็ กลุ่มของเซี่ยวเหยียนก็ชนะ กลุ่มปีศาจดำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言不变。